แตงกวาแตงกวาแนะนำโรงเรียนที่เซบูที่ติดทะเลหน่อยได้ป่ะเอาแบบวิวทะเลเลยเอาแบบเดินไปทะเลได้เลยมีป่ะ
เอา เอาแบบติดทะเลเลยเหรอ
เออ
ได้ดิ ได้อยู่แล้ว มาเซบูทั้งทีไม่ไปทะเลเนี่ยเสียชื่อเซบูหมดนะพี่น็อต ที่แรกเลยนะพี่น็อตที่นี่ไม่ใช่แค่ติดทะเล แต่ว่ามีชายหาดอยู่ในตัวโรงเรียนเลย
เอ้ยเวอร์ไปเปล่า
เฮ้ยจริงไม่ได้โม้ โรงเรียนนี้นะชื่อว่าเซบูบลูโอเชียนอยู่ในฝั่งมักตัน แล้วที่พิเศษนะคือโรงเรียนเนี้ยตั้งอยู่ในโซนพื้นที่ของโรงแรม เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนสามารถใช้ facility ของตัวโรงแรมได้ทั้งหมดเลย พวกสระว่ายน้ำเนี่ยก็ใหญ่โตมากๆ แถมยังอยู่ติดทะเลอีก ทุกคนสามารถไปลงเล่นที่ทะเลได้เลยที่สำคัญปลอดภัยมากๆ เพราะว่าเราไม่ต้องออกไปนอกพื้นที่ของโรงเรียนเลย เรียกได้ง่ายว่ามีหาดส่วนตัวนั่นเอง
แล้วห้องพักอะเป็นไงเห็นวิวทะเลอย่างที่ขอไว้ไหมเนี่ย
รู้ไหมว่าห้องพักที่เนี่ยเป็นรูปแบบเหมือนโรงแรมเลยนะ แล้ววิวก็ตามที่ request ไว้ ทุกคนออกมานอกระเบียงก็เจอทะเลเต็มสองตาเลยค่ะ อีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันชื่อว่า เอส เอ็ม อี เอ จี Encanto Campus ค่ะ และนี่คือ campus ใหม่จากโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมายาวนานอย่าง เอส เอ็ม อี เอ จี ค่ะ แล้ว campus ใหม่นี้นะคะ ติดทะเลด้วยนะทุกคน campus นี้ใหม่มาก พวก facility อย่างห้องนงห้องนอนนี้คือแบบเวอร์มากๆค่ะทุกคน
ไหนเวอร์ยังไงอะ
มีสระว่ายน้ำสามสระ มีบาร์ มีดนตรีสดในตัวโรงเรียน แถมฟิตเนส มีเทรนเนอร์ให้ แล้วก็ห้องพักนะทุกคน มีสมาร์ททีวี หกสิบ นิ้ว แอร์ก็มาจากเกาหลีเลย เวอร์พอยัง แล้วก็ตามที่ขอไว้นะคะ ทั้งสองโรงเรียนเนี่ยเห็นวิวทะเลจากห้องพักได้เลย ใครที่สนใจสองโรงเรียนนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมเนี้ย ตัวแทนของทั้งสองโรงเรียนเนี่ยมาร่วมงานด้วย แน่นอนว่าเขาพกโปรโมชั่นหลักหมื่นมาด้วยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนมากันนะคะ แล้วเจอกันวันงานค่ะ